ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับฮานามิกลับมาแล้วพร้อมรสใหม่นะครับรสชีสครับใส่ผงเขย่ากินอร่อยมากเลยฮู้อย่าลืมไปสั่งกันนะครับกระป๋องละ20 บาทเหมือนเดิม หรือใครเป็นสายกินเผ็ดก็ยังคงมีอยู่ตามปกตินะครับใครที่กำลัง diet อยู่แล้วอยากทานขนมที่เป็นขนมอบกรอบก็ยังคงมีแกงโกอยู่นะครับยังไงลองสั่งดูทั้ง3อย่างอร่อยทั้งหมดเลยลองไปสั่งดูอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทีมชิโนบุ2พืชกับน้ำ1ตัวซึ่งก็คือทีม Hyperbloom นั่นเองนะครับโดยทีมนี้เนี่ยได้ลองเอาไปเล่นแล้วมันเป็นเหตุเนื่องมาจากจะเอาน้องคนนี้โดลิไปลองเล่นดูนะครับแล้วสรุปว่า oh my god มันไม่ work จริงๆนะครับก็จะอยู่ในพอดแคสต์เมื่อวานนี้ที่ผมได้ทำการ stream ไปนะครับว่ามันไม่ work จริงๆได้ทำการลองเล่นแล้วพยายามอยากจะขายแล้วจริงๆแต่มันไม่ work นะครับทีมนี้ก็เลยออกมานั่นเองครับโดยจริงๆแล้วทีมนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นทีมที่อยู่ดีๆผมก็คิดขึ้นมาเองนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมจะโฟกัสแค่โคโคมินะครับยังไม่ได้เอาชิงชิวมาใช้แบบละเอียดจริงๆนะครับพอดูซาเจฟก็คือคนนี้นะครับอันนี้คือโลโก้ช่องเขานะผมไปเจอเขาทำทีมเป็นจงลี่ไรเดนชิงชิวแล้วก็ตัวพืชหนึ่งตัวมานะครับก็เลยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เอามาทำนั่นเองนะครับเพราะว่าไปลองกันนั้นมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนลิงก์ของช่องซาเจฟเนี่ยอยู่ข้างล่างก็จะเป็นคลิปนั้นเลยนะครับที่เป็นทีมนั้นเนาะจะเป็นทีมปู่เตะหอกกันเองนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นทีมที่มัน low cost ลงมาครับจะเล่นยากขึ้นเพราะว่าเราไม่มีโล่ครับแล้วก็เรื่องของการลดต้านทานเนี่ยจะมีแค่จากตัวหนึ่งที่ใส่แฟกพืชเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชิโนบุเป็นคนทำ damage หลักนะครับจากการติด Hyperbloom ครับส่วนพวกชิงชิวกับ MC อะไรพวกนี้เราแค่ให้มันฟังก์ชันเรื่องของการแปะธาตุให้ได้ก็เพียงพอนั่นเองครับฉะนั้นเดี๋ยวผมเปิดของให้ดูพร้อมกับอธิบายก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น gameplay ให้ดูเวอร์ชันที่เป็นของ Zajeff แต่ว่าเป็น ID ผมนะแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ disclaimer เลยนะครับนี่ไม่ใช่ทีม maximize มันเป็นทีมขายรอระหว่าง GC ซิมเข้าแล้วก็อยู่ในช่วงที่ตัวมันยังมีไม่เยอะฉะนั้นอนาคตมีโอกาสโดนเปลี่ยนแปลงสูงมากนะครับเมื่อมีตัวใหม่ๆเข้ามาเนาะฉะนั้นตอนนี้รอก่อนนะครับไม่แน่อาจจะได้ใช้โดลิก็ได้นะครับแต่ฟังนะมันไม่ใช่ว่าหุ้นขึ้นหรือหุ้นไม่ขึ้นนะมันไม่มีใครรู้ว่าอนาคตตัวข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับฉะนั้นก็ตามนั้นนะเดี๋ยวไปเปิดดูของพร้อมกับอธิบายก่อนเลยครับมาดูเรื่องของกันก่อนเลยครับก็สำหรับของเนี่ยจริงๆชิงชิวใส่อะไรก็ได้เนาะแต่ว่าใน condition ผมใส่เป็น Noblesse นะครับเพราะว่ามัน buff ATK ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเองก็ได้ด้วยคือจริงๆแล้วมันของมันอยู่ตรงนี้นานแล้วนะผมขี้เกียจสลับซึ่ง จริงๆฟังก์ชันมันแค่ตัวแปะน้ำคุณก็แค่ทำให้ ER มันทะลุ 240 มาแล้วก็ใส่ฟาโวถ้าเลือกได้ครับ ถ้าใส่แซกมันเสีย flame แต่จะใส่ก็ได้แล้วแต่คุณก็แล้วกันเลือกตามอาวุธที่คุณมีนะครับ แล้วก็ต่อไปคือตัว MC กับตัวคอเล่ครับสองตัวนี้เนี่ยจะต้องมี 1 คนที่ใส่ Artifacts เป็น Instructor ครับผม อย่างกรณีผมเนี่ยผมให้น้องคอเล่ใส่ Instructor นะครับ แล้วก็ MC ผมเนี่ยใส่เป็นเซตพืชครับสองคนนี้จะต้องมี 1 คนใส่ตามที่ผมบอกนะครับผม MC เนี่ยมันสามารถ gen พลังงานดีได้เมื่อคุณมี Constellation 1แต่พอดีผมยังไม่ได้ปลดนะ พอดีเก็บไปทำคอนเทนต์อยู่นะจะเช็คเรื่อง ER แบบละเอียด แต่ว่ารอตัวใหม่เข้าเนาะก็เลยยังไม่ได้ปลดนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเลยทำให้ผมให้ MC ใส่เป็นตัว Deep Wood ครับผม Deep Wood การทำงานคือเมื่อ monster โดน Elemental Skill หรือ Burst ของเราจะโดนลดต้านทานพืช ซึ่ง Damage Hyper Bloom เป็น damage พืชนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามีฟังก์ชันในการแปะพืชใช่ครับ ถูกต้อง แล้วก็เรามีการ trigger อยู่ตลอด ฉะนั้น MC ก็จะสามารถลดต้านทานพืชได้นั่นเองนะครับ เราก็เลยใส่ที่ MC เพราะว่าสีทองมันได้ stat เยอะกว่าทำให้เราสามารถทำค่ารีพลังงานได้สูงกว่านั่นเอง เพราะว่ามูลค่า substat เวลาที่มันตีบวกลงมันจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็คอเล่เนี่ยด้วยความที่น้องใช้ค่ารีพลังงานต่ำนะครับ ก็เลยทำให้สุดท้ายตัวน้องเองไม่ได้ซีเรียสมากที่จำเป็นที่จะต้องมีค่ารีพลังงานสูงครับ แล้วก็ทีมนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้เล่นสายฝีมือ คุณอยากเร่งการแปะเกจพืช โดยเฉพาะกับมอนกลุ่ม ทั้งคู่ควรใส่แซกครับ เหตุผลเพราะว่าแซกเนี่ยทุกครั้งที่คุณโยนไปเนี่ยมันก็จะมีการติดตลอดครับในเรื่องของการ drop bloom นะครับผมคุณจะเร่งให้มันติดเพิ่มเติมขึ้นได้นั่นเองครับ โดยตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องมีการตีธรรมดาแทรกตลอดนะครับเพื่อให้ monster เนี่ยโดนการแปะน้ำจากทั้งดาบน้ำชิงชิวที่มาจาก ulti และก็ที่วนรอบตัวนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีการตีธรรมดาแทรกเพื่อรีแปะเกจน้ำใหม่แล้วก็แปะเกจพืชด้วยการใช้ skill ซึ่งคุณใช้ได้ซ้ำเนี่ยมันโอเคเพราะตี้นี้คือตี้ swap comp เดี๋ยวจะไปอธิบาย แล้วก็เปิด gameplay ให้ดูทีหลังนะครับตรงนี้ก็เอาตามนี้ก่อนเอาเป็นว่าเราใส่พืช 2 เพื่อปริมาณของมะเฟืองที่จะ drop มากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปคุณจะเห็นแล้วว่า drop เกลื่อนกลาดเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับมันก็เลยใช้ได้ดีมากๆนะครับการใส่แค่พืชตัวเดียวเนี่ยมันจะทำ Hyperbloom ได้ไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่ามัน drop ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นนั่นเองครับและตัวสุดท้ายคือตัวที่จำเป็นที่จะต้องทำเลเวลครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำแต่จะทำแน่พอดีตอนนี้ผมมี plan ต้องเช็คตัวพืชหลายตัวผมก็เลยจำเป็นต้องไล่ขึ้นมาก่อนนะครับชิโนบุเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวในนี้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเลเวล 90 ถ้าคุณจะเล่นทีมนี้ครับเหตุผลเพราะว่า 1 คือเราจะฮิวได้มากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ 2 ก็คือตัวเราเองจะทำ damage ได้มากขึ้นครับ damage จาก Hyperbloom ลิงก์อยู่ที่ description นะครับ มีคลิปเหมือนกันนะ คุณจะไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับ คุณสามารถทำให้มันแรงได้ตาม transformative reaction เลยครับ คือมันจะคิดจาก EM ณ ปัจจุบันที่คุณมี หมายความว่าคุณไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง instructor จะติดก่อนติดหลัง เอาเป็นว่าให้มันติดแล้วมันก็แรงเองนั่นแหละครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะคิดจากเลเวลของเรายิ่งพ้น 70 ไปเลเวลยิ่งมีผลกับ damage เยอะครับ และที่เหลือคือความชำนาญธาตุทั้งหมดซึ่งไม่สามารถติด critical ได้ปฏิกิริยาธาตุทุกอย่างที่เกิดจากมะเฟือง ไม่ว่าจะเป็นมะเฟืองสด มะเฟืองเผาหรือว่ามะเฟืองช็อต มันจะไม่สามารถติด crit ได้นะครับ แล้วก็ damage ทั้งหมดเป็น damage ที่คิดจากแค่ความชำนาญธาตุกับเลเวลตัวละครเท่านั้นนะครับ เป็น transformative reaction นะ ถ้าอยากจะลงลึกก็ไป search ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราใส่เป็น artifact Gilded Dream นะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่ EM อย่างเดียวเพื่อทำ damage ให้ได้สูงสุดครับ ตัว Gilded Dream เนี่ยมันจะให้ EM เรามาเลย 80 ถ้าคุณไม่มีคุณจะยำกับ Wanderer อีก 80 ก็ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณ trigger reaction ซึ่งเรา trigger ได้อยู่ค่อนข้างถี่มากนะครับ เพราะว่ามัน trigger กับมะเฟืองมันไม่มีติด ICD ครับ ย้ำแค่กับมะเฟืองไอ้กับมอนนะมันติดใช่แต่กับมะเฟืองมันไม่ติดนะครับนั่นหมายความว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมัน trigger ทุกครั้งแหละครับที่มันมีการปล่อยตัว วงจักรฮิวของน้องออกมานะครับยังไงก็ trigger แน่ๆนะครับเพราะว่ามัน trigger กับมะเฟืองได้เพราะมะเฟืองมันจริงๆมันติด ICD แหละถ้าเป็นลูกเดิมแต่มันไม่มีทางเป็นลูกเดิมไงเข้าใจใช่ปะเพราะมันโดนปุ๊บมันช็อตไปแล้วฉะนั้นนั่นหมายความว่าอันนี้มัน trigger ได้ติดได้ตลอดแน่ๆมันจะไม่ได้ติดได้ยากเหมือนตัวของยาเอะนะครับเพราะว่ายาเอะเนี่ยมันจะติด1เว้น2 3เนาะยกเว้น burst นะเลยทำให้เมื่อเราใส่แบบเนี้ยนะครับเรามีตัวต่างธาตุ2ธาตุเนาะก็จะมีน้ำและก็จะมีพืชทำให้เราได้ EM ที่มันมากกว่า 80นั่นเองแต่ในความเป็นจริงมันต่างแบบป้อยเดียวเลยนะครับพอดีผมมีของพอดีผมก็เลยใส่แล้วก็จะบอกทุกคนว่ามันไม่จำเป็นต้องบวกเต็มก็ได้นะครับอย่างชิ้นนี้ผมยังขี้เกียจบวกเต็มเลยครับผมก็บวกแค่16พอดีขยะผมหมดด้วยแหละ ซึ่งมันใช้งานได้แล้วก็ damage ถึงหลัก 30,000นะครับถ้าเกิดว่าเล่นตามที่บอกเนาะส่วนอาวุธเนี่ยก็ถ้าคุณมี Kazuha แล้วก็คุณรู้แล้วเนาะว่า Kazuha เนี่ยในเรื่องของมูลค่า substat ที่คุ้มค่าจริงๆการถือ Iron Sting มันไม่คุ้มเท่ากับการที่คุณไปถือพวก Favonius ที่ gen พลังงานให้เพื่อนได้และได้มูลค่า substat ที่มากกว่าก็ลิงก์คลิปอยู่ที่ description เหมือนกันนะครับหรือว่าคุณจะไปถือเป็นแซกเพื่อเอาแค่มูลค่า substat แล้วก็เผื่ออยากโดดเท่ๆ2ทีนะครับได้เช่นเดียวกันนั่นหมายความว่า Iron Sting ที่คุณ craft มาแล้วเนี่ยสามารถให้น้องใช้ได้ครับแต่ว่าอยากจะเตือนไปนิดนึงคือ ulti ของน้องเนี่ยก็ควรจะกดได้นะครับอย่างผมเนี่ยมีไม่พอกดนะเหตุผลเพราะว่า ulti ของน้องเนี่ยมันเร่งให้มันมีการค่อยๆทยอยระเบิดมะเฟืองซึ่งเราสามารถมาเร่งโดยการสลับพวกตัวละครอย่าง MC แล้วก็คอเล่มาใช้ skill จากการที่เราถือแซกได้นั่นเองนะครับและย้ำเตือนอีกหนึ่งอย่างคอเล่เวลากด skill cancel animation อะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าคุณสลับมากดในช่วงที่เสี่ยงคุณอาจจะถึงแดนสุขาวดีได้เลยนะครับโดยการระเบิดมะเฟืองของตี้นี้จะระเบิดจากทั้ง skill แล้วก็ burst นั่นเองนะครับ skill ก็ระเบิดทุกรอบที่มันกระจายออกมาเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ติดเรื่อง ICD แล้วก็ในส่วนของ burst หรือท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะค่อยๆระเบิดเพราะว่ามันทำ damage ไว้ที่พื้นนั่นเองนะครับยิ่งอยู่นานมันก็ยิ่งคอยเคลียร์ที่พื้นได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยนั่นเองนะครับส่วนตี้นี้นะครับจะเป็นตี้ที่ไรเดนจะเป็นคนทำเองครับซึ่งเราจะให้ไรเดนเนี่ยใส่เป็น EM หมดเลยนะครับแล้วก็จะใส่เป็น Gilded แทนนะครับผมแล้วก็ปู่เนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่เป็น Deep Wood เนาะแล้วก็ให้ตัว MC ของเราเนี่ยใส่เป็น Instructor นะครับเพราะว่าเผื่อคุณอยากได้เลือดโล่เยอะๆนะแต่ก็แล้วแต่คุณนะเพราะสุดท้ายแล้วมันมีชิงชิวตัด damage อยู่แล้วก็พอช่วย heal ได้เล็กน้อยนะครับฉะนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสนะระหว่างปู่กับ MC คุณจะให้ใครใส่ Instructor ก็ได้แต่อีกคนหนึ่งต้องใส่เซตพืชนั่นเองนะครับเพื่อให้ damage ที่เวลาไรเดนมันทำการติดเนี่ยแรงขึ้นครับแล้วก็ตี้นี้ การที่ไรเดนคุณกด ulti ได้เนี่ยมันช่วยได้นะครับ เพราะว่าเวลาไรเดนคุณกด ulti คุณจะตีธรรมดาเป็นไฟฟ้าด้วยทำให้คุณสามารถทำให้มันระเบิดพวกมะเฟืองอะไรได้เร็วขึ้น แล้วก็จะได้ติด Aggravate ได้แบบบางคิดด้วยนะครับ ก็ตามนี้แต่ว่าเราอยากจะ set up ให้ตัวเห็ดของตัว MC ของเราตัวนี้นะครับเป็นเห็ดที่โดนไฟฟ้านะเพื่อแปะให้มันถี่เพราะว่าเรามีตัวแปะพืชแค่ตัวเดียวมัน drop มะเฟืองน้อยด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับฉะนั้นตี้ซาเจฟก็จะมีตัวแปะพืชแค่ตัวเดียวเดี๋ยวคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีการ drop ผลึกที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ละกันไม่ใช่ผลึก drop ตัวมะเฟืองที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ละกันนะครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะแพงกว่าหน่อยมี 5 ดาว 2 ตัวนะก็ตามนั้นแหละครับสำหรับกรณีชิโนบุนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการให้ตัวชิงชิวเนี่ยมาทำการแปะน้ำก่อนนะครับแล้วก็จะเอาตัว MC เลยมาแปะพืชเลยนะครับให้เรียบร้อยทุกอย่างทั้งหมดแล้วก็จะเอาชิโนบุมาใช้ skill เพื่อทำการระเบิดมะเฟืองครับหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะเอาชิงชิวมาปาดน้ำซ้ำแล้วก็เอาตัวอื่นมานั่งแปะพืชรัวๆคุณก็จะเห็นว่ามันมีการระเบิดมะเฟืองที่รัวมากโดยเฉพาะในช่วงที่เรามีการกด ulti ของตัวชิโนบุนะครับเวลา run คลิปอาจจะไม่ตรงมากเพราะว่าเราจำเป็นต้อง slow ให้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนนะครับมันทำได้ยากเวลาจะพูดไปด้วยนะก็ดูเอาแล้วก็พยายามทำความเข้าใจนะครับมันก็จะขึ้นฉายซ้ำนั่นแหละทุกคนก็สู้ๆนะซึ่ง damage ที่คุณเห็นตอนนี้นะครับจริงๆแล้วตัวของ Hyperbloom เนี่ยสามารถแรงได้มากกว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเลเวลของชิโนบุผมมันน้อยนะครับด้วยความที่เลเวลชิโนบุผมมันน้อยเนี่ยตัว bloom ที่ออกมา damage มันก็เลยแค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวชิโนบุผมมีเลเวลที่มากกว่านี้เนี่ย damage bloom หมายถึง Hyperbloom ที่ออกมานะครับมันจะแรงกว่านี้ได้เยอะมากมากมากเลยนะครับแต่ว่าณตอนนี้เรามี EM แต่ว่าเลเวลเราต่ำเพราะว่าปฏิกิริยาธาตุประเภทนี้เนี่ยมันแรงจาก base level ของเรานะครับฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องมีเลเวล 90 และผมมีแค่ 79 นะครับ เดี๋ยวพอผมไปใช้เป็นไรเดนเนี่ย คุณจะเห็นว่า damage ของตัว Hyperbloom เนี่ยจากหมื่นกว่าเนี่ยมันจะแรงขึ้นมากทันที เพราะว่า 1 คือปู่เองก็ลดต้านทานพืชได้ 20%นะครับ อย่างที่ 1 แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือตัวของปู่เองเนี่ยนอกจากที่จะลดต้านทานแล้วทำให้เรายืนตีได้และไรเดนเรามีเลเวลที่ 90 พอไรเดนเรามีเลเวลที่ 90 เนี่ย damage ที่ออกมามันก็เลยแรงกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ damage ประเภทนี้มันคิดเป็น transformative reaction ฉะนั้นจะแรงแค่จากเลเวลแล้วก็ EM ตอนนี้เรามีแค่ EM ยังไม่มีเลเวลนะครับติดคีไม่ได้นะ ส่วนนี้ก็จะเหมือนเมื่อกี้เลยครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นโดริแทนเพิ่งผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่ายับแม่ยับมากกว่าครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องสลับใช้ skill แล้วก็สลับใช้ burst นะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องที่เราแปะธาตุได้ไม่ได้ถี่พอ แล้วก็ตัวระยะเวลา ulti ของตัวโดริมันสั้นนะครับ มันไม่ได้ยาวเหมือนตัวของตัวชิโนบุเนาะซึ่งไอ้ damage ประเภทนี้เราจำเป็นที่จะต้องพยายามให้มันติดบ่อยๆ นั่นเองนะครับ มันเลยไม่ค่อย work นะครับ อย่างคลิปที่คุณเห็นวนซ้ำนะตอนนี้เลยนะครับ มันไม่เหมาะจริงๆที่จะใช้ เพราะว่า downtime ของตัว cooldown ของมันเนี่ยยาวนะครับ มันเลยไม่ work นะ ผมบอกอีกทีนะครับ ผมลองเล่นแล้วเช็คมาแล้วจริงๆนะครับ มันไม่ work จริงๆ แต่ว่าในอนาคตมันจะ work หรือไม่ work อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของอนาคตนะครับทุกคนนะ อันนี้จะเป็นกรณีที่เราใช้ไรเดนนะครับ เราจะเริ่มไม่โล่ปู่เพราะว่าปู่เราใส่แฟกพืชแล้วก็จะแปะ MC แล้วเราจะเอาไรเดนมาปาดเพื่อให้มันติดเป็นไฟฟ้าเนาะจะได้แปะตัวของเดนโดคลอหมายถึงแปะเพื่อให้มัน drop ออกมาได้เยอะๆนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่าตัว damage ที่ออกมาจาก Hyperbloom จะเปลี่ยนเป็น 35,000ครับ มันไม่ใช่เพราะว่าเป็นไรเดนนะเว้ย มันเป็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาเรามาตีนะครับ เรื่องของ stat มันใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าไรเดนจะมีเยอะกว่านะ เพราะว่าหอกไรเดนใส่ได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็จะมีคนนึงใส่เป็น instructor ซึ่งผมให้ MC ใส่ instructor เนาะ พอเป็นแบบนี้เนี่ย base level ของไรเดนมันเป็น 89 นะครับ พอมันเป็น 89 damage ที่เป็น Hyperbloom มันก็เลยแรงขึ้นเยอะมากอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีโล่ปู่เพื่อลดต้านทานธาตุเนี่ย มันก็จะไม่ได้ลดได้เยอะแยะขนาดนี้ ตัว damage เนี่ยมันก็จะไม่ได้ขนาด 35,000 ขนาดนี้นะ แต่ว่าความถี่เนี่ยมันจะมากกว่าครับ แต่ condition มอนเดียวหรืออะไรเงี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ว่าไอตี้สี่ดาวโดยการที่ใส่พืชไป 2 ตัวแบบที่ผมใช้เนี่ย กับการที่ใส่ไปตัวเดียวอันไหนจะดีกว่านะครับ แล้วก็ตี้นี้ไรเดนเราเป็น EM ล้วนเนาะ damage ทั้งหมดเนี่ย จริงๆ มันก็ต้องใช้คำว่าทั้งหมดแหละ เพราะ Aggravate มันไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้นคุณก็จะเห็นอยู่แหละ มันจะมาจากการที่คุณทำการใช้ skill ของคุณ คือซึ่งมัน trigger auto เวลามันโดน damage อยู่แล้วนะครับ กับการที่มันไปติดปฏิกิริยาเป็น Hyperbloom นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตี้ผมนะ เป็นตี้ของ Zajeff นะครับ ส่วนอันนี้กับอันที่ผมแนะนำเนี่ย อันไหนเมื่อเทียบกันออกมาแล้วจะทำ damage ได้ดีกว่าแบบจริงๆ 100%เนี่ยผมก็ตอบไม่ได้นะครับเนาะจริงๆ อันนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ตัวละคร 5 ดาว 2 ตัวแล้วก็มาจาก TC เมืองนอกอย่าง Zajeff นะครับ ฉะนั้นผมก็คิดว่าอันนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ แต่ว่าเผื่อสำหรับคนที่ไม่มีแล้วกัน เพราะจริงๆไรเดนก็ไปเล่นเป็นไรเดนตีปกติเถอะเนาะ <laughs> เพราะไรเดนไฟมันแรงกว่านี้ไรเดน Nation มันแรงกว่านี้จริงๆอะ <laughs> นะเพราะอันนี้มันมีแค่ Hyperbloom เข้าใจใช่ปะเออก็คือเผื่อเบื่อไว้อยากจะเล่นแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจจริงๆนะ เรื่อง damage ว่าไหนจะดีกว่าต้องรอ GC Sim เข้าก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันก่อนก็เป็นกำลังใจให้กับพวก TC เมืองนอกที่เขากำลังอัปเดตตัว GC Sim ให้สามารถ calculate หรือว่าคำนวณในเรื่องของ damage เฉพาะพวก rotation พืชเพิ่มเติมเพื่อใส่เข้าไปตัวโปรแกรมได้เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้ แล้วก็นำมาอธิบายเพื่อนๆได้ดีมากขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับตอนนี้รอก่อนนะคำทุนเขาก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่อยู่นะครับโอเค ก็ประมาณนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้มันสู้ไรเดนเนชั่นไม่ได้เลยนะแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ทีมที่ผมคิดนะครับส่วนจะมีใครคิดสอน Zajeff หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมได้มาจาก Zajeff อีกทีนะครับโอเคนะฮะพอจบไปเรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบด้วยทีม Zajeff แล้วกันเนาะเพราะยังไงผมก็ได้ inspiration มาจากเขานะครับ ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะ ส่วนในทีมนั้นอ่ะใช่ผมมาคิดแต่ก่อนหน้านี้จะมีใครคิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าก็ลองดูแล้วกันแต่ส่วนตัวเนี่ย จากการที่แปะ2พืชนะครับมันทำให้ตัว Hyperbloom มัน drop ขึ้นมาได้เยอะกว่าจริงโดยเฉพาะถ้าเป็นกรณีมอนกลุ่มเนี่ยเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นมอนกลุ่มนะครับ Hyperbloom มันมี mini AOE ก็จริงครับแต่ว่ามันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับโอกาสที่ทุกตัวมันจะโดนตัว2 instant เนี่ยมันค่อนข้างยากถ้า drop แค่ลูก2ลูก3ลูกเนาะแต่ว่าถ้าเกิด drop 4ลูกขึ้นไปเนี่ยคือจริงๆมันเต็มที่ 5 ลูกนะถ้าเกิน 5 ลูกมันจะทยอยระเบิดของเก่าทิ้งแบบ auto อ่ะเข้าใจใช่ป่ะแต่ระเบิดเป็นบูมธรรมดานะซึ่งหมายความว่ามันจะทำให้โอกาสที่มันจะโดนมอนหลาย ๆ ตัวและโดนเต็มๆเนี่ยมันยากกว่านั่นเองนะครับฉะนั้นก็กรณีมอนกลุ่มผมคิดว่านะคิดว่า condition ที่เป็นทีมสีดาวน่าจะดูดีกว่านะครับส่วน condition ที่เป็นมอนเดี่ยวเนี่ยอันเนี้ยคิดว่าอาจจะดูดีกว่าครับผมเพราะอย่าลืมว่าไรเดนเวลากด ulti มันจะมีการติด Aggravate ไปได้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราคุยกันยากเราทำ stat กันยากเรา balance กันยากเพราะว่า GCC ไม่เข้าเราไม่รู้นะครับว่ามันจะติด Aggravate กี่ครั้งมนุษย์ไม่สามารถมานั่ง slow ดู frame by frame ได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการ run แค่ครั้งเดียวครับเวลาใช้ระบบ simulate จากพวก GC Sim เนี่ยมัน run ได้มากกว่า 1 ครั้งแล้วมันถึงจะได้ค่าเฉลี่ยออกมา นั่นหมายความว่าสุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมนุษย์ทำเองมันลำบากโคตรโคตรเลยนะครับฉะนั้นก็รอโปรแกรมก่อนแล้วกันครับระหว่างนี้ก็เป็นทีมอยากขายลองเล่นดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับฉะนั้นถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยากได้ทีมอื่นๆอีกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะคลิปต่อไปแล้วก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะอ่านทุกอันเลยครับแต่ว่าบางอันอาจจะไม่ตอบเพราะว่าตอนนี้ทำงานไม่ทันแล้วจริงๆนะครับมันมี Tower Fantasy ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทีมอะไรก็ลองพิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ทีนึงส่วนใครที่ยังงงอยู่ คุณอาจจะต้องไปดูเรื่องของการเจาะลึกปฏิกิริยาธาตุ Hyperbloom หรือว่าดูแค่เฉพาะเรื่องของ Dino Claw หรือว่าตัวที่เป็นมะเฟืองก่อนนะครับว่ามันทำงานยังไงซึ่งลิงก์ก็อยู่ที่ description เช่นเดียวกันตอนท้ายมันจะมี playlist เกี่ยวกับ mechanic พืชขึ้นคุณก็ไปดูที่ตรงนั้นก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคนไปแล้วฮะบ๊ายบาย